คุณผู้ชมครับขออนุญาตนำเข้ามาสู่บทความประจำของเรา
ถูกต้องครับ
นะเป็นบทความที่หลายคนจับตามองแล้วก็ตั้งตารอเออนะฮะก็ have a good news นะฮะเอามาพบกันทุกวันละ
แฟนคลับ ชอบมาก ใช่ครับ
นะก็คือบทความของนะคุณเปลวสีเงินนะครับในคอลัมน์คนปลายซอยนะครับนะครับวันนี้คอลัมน์คนปลายซอยนะครับเปลวสีเงินนะครับพูดถึงเรื่อง ลุงตู่กับนายกโพลนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงไปนะฮะไปดูกันนะครับ คุณเปลวสีเงินนะครับขึ้นต้นมาบอกว่าวันสองวันนี้ดูผู้คนจะตื่นเต้นกับนิด้าโพลกันมากที่มีผลสำรวจออกมาว่าผู้ที่ถูกประชาชนหมายตาจะเลือกเป็นนายกคนต่อไปอุ๊งอิ๊งมาเป็นอันดับหนึ่งส่วนนายกลุงตู่อยู่ในอันดับสี่ต่ำชั้นกว่านายพิธาก้าวไกลด้วยซ้ำ ฝ่ายสนับสนุนลุงตู่กังวลใจ ฝ่ายเพื่อไทยทักษิณสบายใจแลนสไลด์แน่นอนแต่สำหรับผมหมายถึงคุณเปลวสีเงินนะครับแต่สำหรับผมซึ่งเป็นกองหนุนนอกประจำการลุงตู่เฉยๆแฮะ ไม่ใช่ไม่เชื่อหรือเชื่อนิด้าโพลแต่หากผมมีพุทธศาสตร์เป็นหลักยึดในการคิดการมองเป็นแกนโพลเป็นการสำรวจความคิดเห็นตามหลักสถิติมันเบี่ยงเบนได้ แต่ในโลกวิทยาการจึงมีคำว่าบังเอิญเป็นทางออกแต่ในพุทธศาสตร์ไม่มีไม่ใช้ กระทั่งใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์อันเป็นคำสอนของพระพุทธองค์ก็ไม่มีและไม่ทรงใช้เพราะตามพุทธศาสตร์ในโลกนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้โดยบังเอิญทุกอย่างที่เกิดล้วนมีเหตุปัจจัยทำให้เกิดทั้งสิ้น เหตุคือการกระทำดีเลวผลอันสืบเนื่องมาจากเหตุก็ย่อมออกมาดีเลวฉะนั้นเมื่อมั่นใจว่าแปดปีที่ลุงตู่เป็นนายกได้ทำดีต่อสังคมชาติบ้านเมืองเป็นที่ประจักษ์ทั้งกอบด้วยสัตย์ซื่อสุจริตทั้งพิทักษ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน นั่นก็ไม่ต้องไปวิตกหวั่นไหวว่าเหตุที่ทำมาดีแล้วนั้นในเลือกตั้งปีหน้าผลจะออกมาไม่ดี เราต้องมั่นใจในหลักเหตุและผลซึ่งไม่มีอะไรจะไปเบี่ยงเบนได้ไม่ว่าอุ๊งอิ๊งหรือใครทุกคนก็หนีไม่พ้นต้องอยู่ในหลักเดียวกันเช่นนี้ส่วนโพลนั้นเป็นแค่ความคิดเห็นจากคนอื่นอันเป็นส่วนนอกส่วนหนึ่งตามหลักสถิติ เป็นไทยมีพุทธศาสนาเป็นแก่นชาติแก่นใจไฉนจึงหลักลอยกันอย่างนั้นเล่าใครปั่นกระแสอะไรโพลชี้ทางไหนก็หวั่นไหวดีใจเสียใจทึกทักเป็นจริงเป็นจังไปตามโพลล่า ทำไมจึงไม่มั่นใจในหลักเหตุและผลกันล่ะ ผมจะยกชาดกมาเป็นนิทัศน์อุทาหรณ์สักเรื่อง จากผู้ใช้นามใน Facebook นะครับว่ากัลยาณธรรมเขาเขียนไว้ดีแล้ว ไม่มีคำว่าบังเอิญในทางพุทธศาสนา หากศึกษาเรื่องธรรมะดีๆจะเข้าใจว่าไม่มีคำว่าบังเอิญใดๆทั้งสิ้นกรรมนี้แม่นยำยิ่งกว่าเรดาร์ตรวจจับของนาซาพระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า เราเกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วนน้ำตาที่เสียจากความพลัดพรากจากคนที่เรารักนับรวมกันได้เป็นมหาสมุทรดังนั้นเราจึงได้เคยพบปะผู้คนมามากมายจนผู้คนที่เดินบน จนผู้คนที่เดินบนถนนไปมานี้ต่างก็เคยเกิดมาเป็นพี่น้องเราทั้งสิ้น จากคำอธิบายข้างต้นเป็นเหตุให้กรรมจัดสรรให้เราได้พบเจอรู้จักพึ่งพามาเกิดเป็นพ่อแม่ลูกพี่น้องเพื่อนแฟนคู่รักมิตรศัตรูครูลูกศิษย์เมียหลวงเมียน้อย เนื่องจากเคยเกี่ยวพันมีความสัมพันธ์และประกอบกรรมร่วมกันมาก่อนจึงได้มาเจอกันอีกเพื่อชดใช้กรรมหรืออาจอธิษฐานให้มาพบกันในอีก ขออภัยหรืออาจอธิษฐานให้มาพบกันอีกในชาติต่อๆไปหรือเคยอาฆาตพยาบาทกันมาก่อนบางคนก็เคยอุปถัมภ์ค้ำชูหรือเคยพึ่งพาอาศัยกันมาก่อนดังนี้เป็นต้นจึงไม่มีคำว่าบังเอิญในพระพุทธศาสนา หากใครเคยไปสถานที่ใดแล้วรู้สึกคุ้นเคยกับสถานที่นั้นโดยไม่เคยไปมาก่อนรู้สึกคุ้นๆกับกับเหตุการณ์นั้นโดยที่เราไม่เคยมีส่วนร่วมมาก่อนเคยรู้สึกประทับใจใครรู้สึกเกลียดใครอยากอยู่ใกล้ใครหรืออยากหนีหน้าใครโดยที่ไม่เคยพบเจอรู้จักกันมาก่อน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นสัญญาเก่าการจำได้หมายรู้ที่ติดตัวมาแต่เก่าก่อน พระบาลีพุทธวจนะเป็นภาษาเมื่อหลายพันปีมาแล้วคำว่าบังเอิญดูเหมือนไม่มีในภาษาบาลีมีแต่คำว่าเหตุปัจจัย พระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของเหตุและผลทุกสิ่งไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆหรือเป็นเหตุบังเอิญทุกสิ่งเกิดขึ้นล้วนมีเหตุให้เกิดขึ้นทั้งสิ้นดังที่ท่านพระอัสสชิแสดงธรรมแก่ท่านพระสารีบุตรว่าธรรมทั้งหลายย่อมเกิดจากเหตุนั่นคือการที่ทุกคนเกิดมาแตกต่างกันเป็นเพราะได้กระทำเหตุหรือทำกรรมมาต่างกันกรรมที่ได้กระทำไว้แล้วนั่นเองเป็นเหตุให้มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณฐานะต่างกันมีอุปนิสัยดีเลวต่างกันกรรมที่ได้กระทำไว้แล้วนั่นเองเป็นเหตุให้ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศได้รับความสุขทุกข์สรรเสริญและนินทามีเรื่องเล่าของพระเจ้าอโศกมหาราชเรื่องมีอยู่ว่า พระมเหสีของพระเจ้าอโศกมหาราชได้รับการยกย่องจากพระเจ้าอโศกมหาราชมากจนสนมกำนันนางอื่นก็อิจฉาผู้หญิงกระทบกระทั่งกันง่ายอยู่แล้วในเมื่ออิจฉาก็มีการเสียดสีกระแนะกระแหนเข้าไปเรื่อยๆจนพระเจ้าอโศกมหาราชทรงรำคาญ จะพิสูจน์บุญญานุภาพให้ดูก็เลยสั่งโรงครัวทำขนมมาหนึ่งพันชิ้น แสดงว่าพระองค์มีมเหสีรวมนางสนมทั้งหมด หนึ่งพัน คนพอดี แล้วถอดพระธรรมรงค์ประจำพระองค์บอกพ่อครัวให้ใส่พระธรรมรงค์ไว้ในขนมชิ้นหนึ่ง พอเวลานึ่งสุก ให้เอามาให้บรรดาสนมและมเหสีทั้งหมดไปหยิบเอาถ้าธรรมรงค์อยู่ในขนมของใครจะตั้งคนนั้นให้เป็นอัครมเหสีพวกสนม ก็แยกกันกระจายเลยปรากฏว่ามเหสมเหสีตัวจริงท่านทรงนั่งอยู่เฉยๆรอเขาหยิบจนเหลือชิ้นสุดท้ายท่านจึงหยิบมาและธรรมรงค์ก็อยู่ในนั้น เห็นไหมว่าเขาทำของเขามาเขาต้องได้ต่อให้เราทำมาถ้าทำช้ากว่าเขาก็ต้องรอเขาได้ก่อนส่วนใหญ่แล้วจะไม่เข้าใจตรงนี้ถึงเวลาเห็นพระเจ้าอโศกมหาราชท่านเมตตาพระมเหสีมากเป็นพิเศษโปรดเป็นพิเศษก็คอยอิจฉาอยู่เรื่อยพิสูจน์ขนาดนั้นแล้วก็ยังมีคนไม่เชื่ออยู่ดี อนาคตเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วจากกรรมในอดีตนานนับไม่ได้แต่เป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเพราะต้องมีเหตุปัจจัยมาร่วมด้วย ความพยายามในปัจจุบันนั่นแหละจึงจะทำให้เกิดผลในอนาคตที่สมบูรณ์แม้จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็เปลี่ยนแปลงได้บางส่วนคนเราจึงไม่ควรละความพยายามตลอดชีวิตที่เกิดมา การกระทำทุกอย่างย่อมมีผลเราเรียกผลนั้นว่าวิบากสิ่งใดจะเกิดได้ต้องมีเหตุปัจจัยประชุมพร้อมกรรมจึงสามารถส่งผลหรือให้วิบากได้ไม่มีโชคลาภเกิดขึ้นโดยไม่อาศัยบุญกรรมโชคลาภไม่สามารถเกิดขึ้นลอยๆหรือบังเอิญโดยไม่มีเหตุปัจจัยทุกปัญหาเกิดขึ้นอย่างมีสาเหตุทั้งนั้นกิ่งไม้ตกใส่หัวหกล้มล้วนเกิดจากกรรมเหมือนกับว่าใครกินคนนั้นก็อิ่มคนอื่นอิ่มแทนไม่ได้เกลือเค็มเหมือนกันหมดไทยฝรั่งลาวแขกกินเกลือในที่ลับที่แจ้งก็เค็มเหมือนกันเกลืออย่างไรกรรมก็อย่างนั้นทุกชาติศาสนา ความบังเอิญไม่มีในโลกทุกสิ่งถูกลิขิตจากกรรมทั้งขออภัยทุกสิ่งถูกลิขิตจากกรรมทั้งกุศลและอกุศลที่สัตว์โลกได้กระทำไว้ทั้งในอดีตและปัจจุบันขึ้นอยู่กับว่ากรรมอันไหนจะส่งผลก่อนกันนะครับ นะคุณเปลวสีเงินก็ตบท้ายนะครับว่าลุงตู่น่ะ เลือกตั้งปีหกสองพลังประชารัฐเสียงก็แพ้เพื่อไทย คือได้สสน้อยกว่าแต่เพื่อไทยเสียงมากกลับตั้งรัฐบาลไม่ได้ นั่นไม่ใช่เหตุบังเอิญ หากแต่ด้วยเหตุปัจจัยส่งผลให้ฝ่ายกรรมดีรวมตัวกันตั้งรัฐบาลและสมาชิกรัฐสภาด้วยเสียงส่วนใหญ่เลือกให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกโพลจัดสรรหรือจะมาสู้กรรมจัดสรรนะครับ บทความคนปลายซอยโดยเปลวสีเงินคอลัมนิสต์อาวุโสนะครับของหนังสือพิมพ์ thaipost